สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เป็นเกมเลือกหนึ่งอย่าง เลือกสิ่งที่ตรงกับตัวเองมากที่สุดทั้งหมด สามสิบ ข้อ ข้อโบนัสอีก สาม ข้อ พร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ เลือกอะไรระหว่างถูกรางวัลที่หนึ่งกับขุดเจอทองคำเลือกอะไรระหว่างมี Lamborghini กับมีบ้านหรูเลือกอะไรระหว่างเที่ยวทะเลกับเที่ยวน้ำตกเลือกอะไรระหว่างพิซซ่าฮัทกับเดอะพิซซ่าคอมพานีเลือกอะไรระหว่างมีเครื่องบินส่วนตัวกับมีเรือยอชต์เลือกอะไรระหว่างมีแฟนหล่อสวยกับมีแฟนรวยเลือกอะไรระหว่างเลี้ยงหมากับเลี้ยงแมวเลือกอะไรระหว่างดำน้ำกับดิ่งพสุธาเลือกอะไรระหว่าง PlayStation ห้า กับ Xbox X เลือกอะไรระหว่างไปเที่ยวญี่ปุ่นกับไปเที่ยวเกาหลีเลือกอะไรระหว่างสวนน้ำกับสวนสนุกเลือกอะไรระหว่างโค้กกับเป๊ปซี่เลือกอะไรระหว่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส หนึ่งพัน อาร์ อาร์ กับ Ducati Superleggera เลือกอะไรระหว่างเล่นเกมทั้งวันกับเล่นกีฬาทั้งวัน เลือกอะไรระหว่างเชื่อเรื่องผีกับเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาว เลือกอะไรระหว่างเป็นนักกีฬาดังกับเป็นดาราดัง เลือกอะไรระหว่างเลี้ยงนกกับเลี้ยงปลา เลือกอะไรระหว่างซูชิกับติ่มซำ เลือกอะไรระหว่างเสือกับสิงโต เลือกอะไรระหว่าง พับจี กับ Free Fire เลือกอะไรระหว่างโรนัลโดกับเมสซี่ เลือกอะไรระหว่าง ดี ซี กับ Marvel เลือกอะไรระหว่าง Minecraft กับ Roblox เลือกอะไรระหว่าง แมคโดนัลด์ กับ เค เอฟ ซี เลือกอะไรระหว่าง iPad Pro สิบสองจุดเก้า กับ Galaxy Tab เอส เก้า Ultra เลือกอะไรระหว่างไอติมวอลกับไอติมเนสเล่ เลือกอะไรระหว่างบินได้กับหายตัวได้ เลือกอะไรระหว่างบ้านลอยน้ำกับรถบ้าน เลือกอะไรระหว่างมีเงินมากมายกับมีรักแท้ เลือกอะไรระหว่างติดคุกห้าปีกับบวชตลอดชีวิต เลือกอะไรระหว่างเมืองหนาวกับเมืองร้อน เลือกอะไรระหว่างเที่ยวอียิปต์กับเที่ยวอังกฤษ เลือกอะไรระหว่างเป็นคนดังกับเป็นคนดี